คุณจะเลือกตอนเช้าหรือตอนบ่ายเพื่อคุยเรื่องสำคัญคะ บางคนอาจจะคิดว่าการเลือกเวลาเนี่ยไม่สำคัญแต่มีงานวิจัยที่บอกว่าเวลามีผลต่อการตัดสินใจจริง ๆ ค่ะ ใครที่อยากโน้มน้าวคนให้สำเร็จนะคะ วันนี้ Mission Academy จะหยิบ fun fact เรื่องเวลามีผลต่อการตัดสินใจอย่างไรมาแชร์กับทุกคนกันค่ะ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร พี เอ็น เอ เอส ในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ศึกษาเรื่อง Hungry Judge Effect ที่ว่าผู้พิพากษามักจะตัดสินคดีเข้มงวดขึ้นเมื่อพวกเขากำลังหิวค่ะ พวกเขาพบว่าผู้พิพากษาเนี่ยจะมีโอกาสปล่อยตัวผู้ต้องหาสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงเช้าค่ะ แต่พอใกล้เที่ยงนะคะ โอกาสปล่อยตัวกลับลดลงจนเกือบเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่หลังผู้พิพากษาค่ะ พักทานข้าวมื้อกลางวันแล้วนะคะ โอกาสปล่อยตัวก็กลับมาเพิ่มอีกเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับอาชีพอื่นด้วยนะคะ และเชื่อว่าหลายคนเองก็อาจจะเคยมีประสบการณ์เหนื่อยจนไม่อยากคิดหรือว่าตัดสินใจอะไรช่วงเที่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะ เรื่องนี้จริงๆ อธิบายได้ด้วยกลไกของสมองและร่างกายค่ะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะก็คืออาการเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจหรือที่เรียกว่า decision fatigue ค่ะ เพราะสมองมีขีดจำกัดการใช้ยิ่งใช้มากก็ยิ่งล้าเร็วค่ะ สาเหตุที่ สอง ก็คือจังหวะชีวภาพนั่นเองค่ะ นั่นเพราะว่าสมองของแต่ละคนค่ะ มีช่วงเวลาตื่นตัวแล้วก็ผ่อนคลายที่ต่างกันนั่นเองค่ะ แล้วเราจะหยิบเรื่องนี้ไปเลือกเวลาโน้มน้าวคนได้อย่างไรนะคะ ถ้าอยากให้เขาฟังและเปิดใจหนึ่งเลยค่ะ เลือกช่วงที่เขายังดูมีพลัง แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เช่นเจฟ เบโซผู้ก่อตั้ง Amazon ค่ะ มีกฎให้การประชุมที่สำคัญมากๆเนี่ยจัดอยู่ในแค่ช่วงเช้าเท่านั้น สอง ค่ะ อย่าคุยเรื่องสำคัญในช่วงที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยตัดสินใจมาเยอะแล้ว หรือว่าดูหิวหรือว่ากำลังเหนื่อยอยู่ค่ะ ไอเดียของเราเนี่ยจะถูกปัดตกได้ง่ายมากๆเลย ทางที่ดีนะคะ ให้ลองเลื่อนเวลาคุยออกไปก่อนค่ะ สาม ค่ะ ถ้าหากต้องคุยช่วงบ่ายจริงๆ ให้เล็งจังหวะที่เขาได้พักบ้างแล้วค่ะ อย่าลืม สาม ข้อนี้ก่อนจะเข้าไปคุยกับใครนะคะ เพราะการโน้มน้าวใครนะคะ ไม่ใช่แค่ต้องพูดเก่ง แต่ว่าต้องรู้เวลาพูดด้วย ในคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders รุ่นที่ สอง ของเราค่ะ มัดรวมปัจจัยทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการโน้มน้าวมาไว้ในคอร์สด้วย ถ้าหากใครสนใจสมัครได้ที่นี่เลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์โน้มน้าวสำเร็จเพราะว่าจังหวะมันใช่หรือเปล่า มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ